สู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้วันนี้ได้ปลานิลมาเนาะตัวอย่างใหญ่อย่างสวยเลยครับเนาะก็จะมาต้มยำต้มแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ต้มสัก 3-4 ตัวเนาะจะหมักไว้นึ่งสักตัวหนึ่งนะพี่น้อง ปลาเนาะทีมงานแม่แพรวา Channel มาให้เนาะต้องขอขอบคุณนะครับผมที่เอาปลามาให้เนาะ
เจ๊ เจ๊ลุงเจ๊ลุง
เจลุงเนาะต้องขอขอบคุณนะครับผมเดี๋ยวจะต้มแซ่บ
เจ๊ลุง เจ๊ลุงคนสวย
ต้มยำแบ่งกินนะครับผมอ่ะ ว้าวต้มปลาได้เหมือนพี่น้อง ต้มปลาแซ่บๆเนาะ
จะร้อนนะ
ร้อน ร้อนก็อร่อย นี่
ว้าว
ปลานิลสดๆเลยเนาะตัวใหญ่มากเลย
แม่นจ้ะ
นะครับผมเป็นตาแซ่บ โอ้
นี่
เป็นตาแซ่บป่ะพี่น้องมาครับผมมากินน้ำกันครับผม นี่กินข้าวกับจารย์สุขนะครับวันนี้ กับแม่แพรวาเนาะ
เทเลยนะ
เทเลยครับ
ว้าว
โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอพอ น้ำไหลมันสีองค์ลงพี่น้อง
แล้วก็บีบมะนาวใส่นะ
มะนาวไม่ต้องใส่เยอะ มันเปรี้ยวละ นะครับผมมากินข้าวเมนูมื้อเย็นแซ่บๆน้ำกันเนาะ ไปเฮ้า ลงมือกันเลยครับผมขณะนี้เวลาประมาณ2
ยุ่ม
ทุ่มเนาะ
เราใส่กลาง
2 ทุ่มแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะมืดจะค่ำ
แม่นจ้ะ
กินอะไรจะได้ครับ พรุ่งนี้เรามาทำงานลุยงานกันต่อเนาะเห็นว่าพี่น้องนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาครับผมลงมือเลย
กินข้าวจ้า
กินข้าว กินข้าวกินน้ำครับผมเบิ้งข้าวก็มีแต่ข้าวเสาเนาะพี่น้อง วันนี้ก็เป็นวันแม่เนาะเอาก็
หลายคนก็ได้กลับ
กลับ
ขอพรเนาะ
บ้านเนาะ ขอพรไหว้แม่ครับ ถือว่าดีเนาะ เป็นวันดีนะครับผม
อันนี้ก็ให้ลูกหลานเพิ่นกราบแทน
ให้ลูกให้หลาน ครับวันแม่ก็ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง เนาะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเนาะอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกๆหลานๆอ่ะ เดี๋ยวมากินข้าวนำกัน สุดยอดเลย
แซ่บเด้อ
ร้อน ต้มปลานิล แซ่บ ร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ย ร้อน
แซ่บ
มาครับผมใครยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำก็มากินนำกัน
ปลามันสด หวานเพื่อ
ปลาสดแห้ง
แทะเลย
ขออนุญาตยกออกก่อน
ยก
มันฮ้อน
มัน
คลิปนี้ขอจัก 8 นาทีครับพี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม ต้องขอโทษขออภัย
พามันกินข้าวแลง ส่วนกินแต่ข้าวนี่ล่ะเนาะ บ่ได้เป็นหยัง ตอนแม่ก็บ่ได้ไปไสพี่น้อง
บ่ได้ไปไสครับ
แม่น แซ่บ
อุ้ย ติดมัดสอง แซ่บ อีกสองคน
ซดน้ำ
แซ่บปะ
ลงคอดีดี แซ่บ
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเมนูมันเนี่ย หมางเลยหมางเลย
ปลามันเลย
อืม
อ้อ เนื้อมัน
เนื้อบอลถนัดทำไหน จานทรงมักมั่งหัว
หัวมันสิมันเนาะ
มั่งหัวมัน มั่งแซ่บพี่น้อง แซ่บหลาย เนาะ เหมาะสมแก่เวลาคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้จารย์สุขด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆเนาะคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ